โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ปักธงเป็นหนึ่งในท็อป หนึ่งร้อย โรงพยาบาลที่ดีที่สุดในโลกจากการจัดอันดับของ Newsweek ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง พร้อมสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืน โดยได้สร้างระบบการถ่ายทอดองค์ความรู้ในการปลูกฝังวัฒนธรรมองค์กร ซึ่งสั่งสมมากว่า สี่สิบสาม ปีให้ทีมแพทย์และบุคลากรจากรุ่นใหญ่สู่รุ่นใหม่ เพื่อให้การดูแลผู้ป่วยเป็นไปอย่างมีคุณภาพและปลอดภัย อยู่ในขอบเขตของจริยธรรมและมาตรฐานทางการแพทย์ที่ดีที่สุด เพื่อบรรลุไปถึงวิสัยทัศน์ของการเป็น The Most Trusted Healthcare and Wellness Destination เสริมจุดแข็งด้านการแพทย์ของไทย สู่เป้าหมายของการเป็นศูนย์กลางสุขภาพนานาชาติหรือแพทย์ครบวงจร เป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมอนาคต ซึ่งจะเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ
ค่ะ ขอตอบว่าทำไมเราถึงท้าทายตัวเองที่จะก้าวไปสู่หนึ่งในท็อปร้อยของโรงพยาบาลที่ดีที่สุดในโลกของ Newsweek นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเนื่องจากตลอดระยะเวลา สี่สิบสาม ปีย่างเข้าสู่ปีที่ สี่สิบสี่ นะคะ สิ่งที่เรายืนหยัดมาได้ถึงทุกวันนี้นะคะ คือเรามีความเชื่อมั่นนะคะ และเราก็เชื่อว่าผู้ป่วยจากทั่วโลกก็มีความเชื่อมั่นในตัวบำรุงราษฎร์ในเรื่องของคุณภาพและความปลอดภัยในด้านการรักษานะคะ เราไม่เคยหยุดยั้งในการพัฒนาในเรื่องของนวัตกรรมทางการแพทย์ใหม่ๆนะคะ นอกจากนี้สิ่งที่การันตีความเป็นบำรุงราษฎร์ในเรื่องของความน่าเชื่อถือทางการแพทย์นะคะ ก็คือ clinical outcome หรือผลลัพธ์ด้านการรักษานะคะ และเราไม่ได้ดูแลผู้ป่วยเฉพาะเวลาที่ผู้ป่วยป่วยเท่านั้น จริงๆเรามีบริษัทในเครือซึ่งคือ Vital Life Scientific Wellness Center ซึ่งพี่ได้นำเรียนทุกคนไปแล้วว่าเป็นบริษัทที่ดูแลในด้านของผู้ป่วยที่ยังสุขภาพดีนะคะ เราสามารถค้นหาความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นว่าเรามีโอกาสจะเป็นโรคอะไร เรามีบำรุงราษฎร์ Genomic Institute ซึ่งตั้งขึ้นมาใหม่ มีความเชี่ยวชาญในการตรวจพันธุกรรมนะคะ ซึ่งทำให้องค์ประกอบเหล่านี้เราดูแลได้ตั้งแต่ทารกแรกเกิด ไปจนกระทั่งการดูแลคนที่ยังสุขภาพดีนะคะ ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี หรือถ้าเรามีความเสี่ยงต่อโรคทางพันธุกรรม เราจะชะลอการเกิดโรคพวกนี้ได้อย่างไร และถ้าท่านเป็นโรคแล้วมาถึงบำรุงราษฎร์ เรามี Center of Excellence ที่ดูแลเป็นศูนย์เฉพาะทาง ครบทุกโรคนะคะ มีแพทย์ซึ่งมีความรู้ความเชี่ยวชาญนะคะ เป็น American Board Physician ซึ่งมากกว่า สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์อยู่ในบำรุงราษฎร์และบุคลากรทางการแพทย์อื่น ๆ ไม่ว่าจะเป็นพยาบาลเภสัชกร นักรังสีนะคะแลบและทุกๆบุคลากรซึ่งเราปั้นขึ้นมานะคะ ด้วย culture ของ safety and quality นะคะ นั่นเป็นสิ่งที่เราอยากจะบอกว่าเราจะยังคงไม่หยุดยั้งในการพัฒนาตัวเราเอง และเราก็เชื่อว่าประเทศไทยเราเองเนี่ยในการตั้ง vision ในการที่จะเป็น medical hub เนี่ยนะคะ เราก็จะเป็นหนึ่งในโรงพยาบาล ซึ่งสามารถตอบสนองวิสัยทัศน์ของประเทศไทยได้ นั่นคือสิ่งที่พี่อยากจะท้าทายกับทีมงานของพี่เองว่าภายใน ห้า ปีข้างหน้า เราต้อง challenge ที่จะขึ้นไปสู่ติดอันดับ top ร้อย ของโรงพยาบาลที่ดีที่สุดในโลก คำถามที่ สอง ทำไมเราถึงตั้งเป้าในเรื่องของ Year of Transformation ในปีที่ผ่านมาเราเซตในเรื่องของ Year of Excellence มาแล้วนะคะ Transformation จะมาในยุคซึ่งพี่ว่าณวันนี้สิ่งที่มาแรงมากก็คือเรื่องของดิจิทัลนะคะ Healthcare เป็นธุรกิจซึ่งจะถูก disrupt ด้วยเรื่องของดิจิทัลและเทคโนโลยี เพราะฉะนั้นในวันนี้ถ้าเราไม่ transform ตัวเราเองนะคะ เราก็จะถูกสิ่งต่างๆ ภายนอกเข้ามา transform ในตัวเรานะคะ ซึ่งการ transform เนี่ยพี่ก็ตั้งธีมในเรื่องของ transform คือเราต้องมี base หรือพื้นฐานของคำว่า agility คือความกล้าและความพร้อมที่จะปรับเปลี่ยน เราต้องปรับเปลี่ยน mindset เราจะยึดติดอยู่กับกรอบเดิมๆไม่ได้ แต่เราต้องยึดมั่นอยู่ในเรื่องของมาตรฐานและความปลอดภัยของผู้ป่วย เราจะต้อง transform ในเรื่องของ accountability ทุกๆคนที่ทำงานในที่นี่ไม่ว่าคุณจะเป็นแพทย์ หรือวิชาชีพที่ไม่ใช่แพทย์ หรือคุณจะเป็นบุคลากรซึ่งมาจาก outsource ก็ตาม คุณต้องมีจิตวิญญาณของความรับผิดชอบว่าคุณเป็นส่วนหนึ่งของบำรุงราษฎร์นะคะ เราจะ transform ในเรื่องของ ทีมเวิร์กณวันนี้องค์กรของบำรุงราษฎร์แฟลตเราทำงานกันแบบ cross functional team เราไม่มีไซโลนะคะ แพทย์ฝ่ายบริหาร บุคลากรของเราทุกแผนกสามารถทำงานร่วมกัน โดยที่มี agility มี autonomy หรือสามารถที่จะทำงานและเพื่อให้เป้าหมายของตัวเองประสบความสำเร็จนะคะ ซึ่งทีมเวิร์กเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ดีไม่ได้ ถ้าไม่เกิดการ alignment ตั้งแต่ข้างบนลงข้างล่างและข้างล่าง bottom up ขึ้นข้างบนในเรื่องของการสื่อสารนะคะ และ agility ที่สำคัญอีกอันหนึ่งเราต้องโฟกัสในเรื่องของ patient centric นะคะ เราจะปรับเปลี่ยน process และกระบวนการทุกอย่างโดยเอาผู้ป่วยเป็นศูนย์กลางนะคะ ซึ่งจะทำให้ผู้ป่วยมาได้รับการรักษาพยาบาลเข้าถึงการบริการได้อย่างรวดเร็วนะคะ ด้วยความถูกต้องแม่นยำนะคะ และได้มาตรฐานและความปลอดภัยและรวดเร็ว อันนั้นเป็นสิ่งที่ Friendly manner ด้วยคือเรื่องของ Service Behavior ซึ่งเราเป็น Thai Hospitality ซึ่งพี่พูดมาเสมอนะคะค่ะนั่นคือข้อสรุปค่ะ
ตอนนี้เราอันดับที่เท่าไหร่ของโลกอะคะ
หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ปีล่าสุดค่ะ
ร้อยแปดสิบสองภายในห้าปีเราจะขึ้นเป็นหนึ่งในร้อย
ค่ะ เราตั้งเป้าหนึ่งในร้อยค่ะภายในห้าปีนะคะก็โปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ คือเป้าต้องท้าทายนะคะค่ะ
อันที่หนึ่งที่เราตอบคำถามคือหลักของเราอันหนึ่งก็คือว่าเราจะให้เกิด ความเป็นหนึ่งเนี่ยไม่ใช่แพทย์อย่างเดียวนะครับคือเรายังมุ่งเน้นที่เราทำงานเป็นทีมนะครับอันที่หนึ่งคือการทำงานเป็นทีมแพทย์เป็นส่วน ประกอบ อันหนึ่งจะเป็นส่วนประกอบที่ที่สำคัญแต่ว่ายังมีบุคคลเบื้องหลังที่อยู่ในความสำเร็จของแพทย์อีกมากมาย แพทย์จะสำเร็จได้ดีหรือว่ารักษาคนไข้ได้ดีทีมงานจะต้องดีด้วยเพราะฉะนั้นเราจะโตกันไปเป็นทีมนะครับอันนี้คือคือหลักอันหนึ่งที่ที่เราจะนำพา ให้รักษาคุณภาพการรักษาพยาบาล ของบำรุงราษฎร์เจริญเติบโตไปคือโตกันไปเป็นทีมอันที่สองคือเกี่ยวกับระบบของการคัดเลือกแพทย์เราจะคัดเลือกแพทย์ที่มีคุณภาพเข้ามานะครับแพทย์ที่ ต้องขออภัยสมมุติว่าที่ยังไม่มีประสบการณ์ในด้านของการรักษาเนี่ยหรือว่า ประวัติการรักษาผู้ป่วยที่ยังไม่โดดเด่นเราอาจจะยังไม่รับเข้ามาสู่การทำงานของโรงเรียนแพทย์ของแพทย์ที่บำรุงราษฎร์นะครับอันที่สามเราจะสร้าง สิ่งแวดล้อมภายในให้เอื้ออำนวยประโยชน์คือแพทย์เนี่ยมีลักษณะเด่นอยู่อันหนึ่งคือเขาจะสามารถที่จะ ทำงานอยู่และรักองค์กรได้ถ้าเขาได้ใช้ศักยภาพของตัวเองอย่างเต็มความสามารถทาง ผู้บริหารโรงพยาบาลเนี่ยเป็นหน้าที่ของเป็น facilitator คือเป็นคนที่ช่วย สนับสนุนเกื้อหนุนให้เขาแสดงความสามารถได้เป็นอย่างดีอันนี้คือหลักทั่วๆไปที่เราพยายามจะส่งเสริมแพทย์ของเราให้ทำงานกันได้อย่างเต็มที่แล้วก็ อีกปัจจัยอีกสำคัญอีกอันหนึ่งคือว่าโรงพยาบาลของเรามี ตอบแทนท่านอื่นคือเรามีเกี่ยวกับเรื่องของ ปัจจัยในแง่ของการที่จะซื้อเครื่องมือที่ทันสมัยมีราคาแพงเราสามารถที่จะ ซื้อได้อย่างรวดเร็วบางครั้งก็เร็วกว่าโรงพยาบาลของรัฐบาลที่ผ่านขั้นตอนของการเบิกจ่าย อันนี้ก็เป็นจุดเด่นอีกอันหนึ่งซึ่ง แพทย์ที่ทำงานที่เราเนี่ยบางครั้งก็สามารถที่จะ ใช้ศักยภาพได้เต็มที่แล้วก็ ค่อนข้างรวดเร็วที่ต่างประเทศมีเรามีอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
จุดแข็งของเราก็น่าจะเป็นการส่งเสริม จากทางฝ่ายบริหารนะครับ ที่เรานำเทคโนโลยี เทคโนโลยีต่างๆ innovation ต่างๆ มาใช้เป็นเครื่องมือของแพทย์นะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยเราเน้นนะครับว่าแพทย์ของเราเนี่ยต้องทำงานกับสหวิชาชีพอย่างอื่น เป็นทีมนะครับอันนั้นคือที่ทำไมผมถึงบอกว่าเรา empower พยาบาลนะครับ พยาบาลจริงๆทำหน้าที่ดูแลรักษาพยาบาล โรงพยาบาลก็ชื่อบอกอยู่แล้วนะครับ จริงๆก็เป็นโรงของพยาบาลเขา แต่จริงๆถ้าเราดูในเมืองไทยเนี่ยโรงพยาบาลทุกแห่งเลย พยาบาลเอางานของหมอมาทำเพราะความเกรงใจ เพราะความกลัวนะครับ จริงๆ อันเนี้ยเราก็ต้องการ empower พยาบาลว่าคุณต้องไปทำหน้าที่ของพยาบาล คุณต้องดูแลคนไข้ นะครับคุณคนที่อยู่ใกล้ชิดคนไข้และญาติคนไข้มากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการทำงานร่วมกับ สหวิชาชีพอื่น หรือว่าเภสัชนะครับ การที่เราเขียนด้วยลายมือที่เราอ่านไม่ออก แม้กระทั่งตัวเอง เภสัชต้องใช้ความสามารถใช้เวลาอย่างเยอะมาก ที่จะต้องมานั่งแปล ลายมือของแพทย์นะครับ โรงพยาบาลก็ถึงเปลี่ยน direction นะครับ มี transformation ว่าเราเอา electronic medical record มาใช้ เพื่อที่จะทำให้เภสัชลดเวลาในการที่เขาจะต้องมานั่งอ่านลายมือหมอ สามารถใช้เวลาของเขาในการตรวจทบทวนยานะครับ เช็คชื่อยา ปริมาณของยาที่แพทย์สั่งนะครับ เราเป็นโรงพยาบาลเดียวที่ผมกล้าพูดได้ว่าเรามีเภสัชนะครับที่เป็น clinical pharmacist
เยอะที่สุด
นะครับที่เขามีความรู้เนี่ยไม่น้อยกว่าแพทย์เลยนะครับ เรามีการใช้ pharmacogenetic นะครับที่ดูว่าคนไข้คนนี้ ไม่เหมาะสมที่จะใช้ยาตัวนี้ ไม่ควรที่จะใช้ยาในกลุ่มนี้นะครับ เรามีระบบเทคโนโลยีที่จะ alert หมอทุกคน ผมอาจจะไม่ได้ไม่ได้เป็นคนสั่งให้ทำ test ตัวนั้น แต่หมอคนอื่นที่ดูแลคนไข้ คนนี้ก็จะเห็นสัญลักษณ์ หรือว่าจะมี alert ขึ้นทันทีนะครับ สิ่งต่างๆ พวกนี้นะครับ ซึ่งมันเป็นเทคโนโลยีที่เราจะต้องยอมรับแล้วก็ transform ตัวเราเองนะครับ เอามาใช้เพื่อที่เราจะสามารถเป็นผู้นำแล้วก็ disrupt healthcare system ของเมืองไทยนะครับ
ครับ ก็ในแง่ของ Operation Transformation นะครับ อย่างที่เกริ่นไปแล้ว เราจะยึดหลัก สี่ อันหลักๆ นะครับ FAST Friendly Use นะครับ Accuracy Safety ของคนไข้เรา แล้วก็ Timeliness นะครับ โดย สี่ หลักอันนี้ครับ แล้วก็จะมีตัวที่มาเสริมคือ Digital Healthcare System นะครับ อ่า บี เอช Application นะครับ ในแง่ของ Service ก็มีบำรุงราษฎร์ Way นะครับ โดยเฉพาะบำรุงราษฎร์ Way ที่ผมบอกไปแล้วว่าเราจะต้องดูแลคนไข้ในกลุ่มที่ต่างชาติทางภาษานะครับ ในกลุ่มที่มี cultural sensitivity ค่อนข้างสูงนะครับ อย่างเช่นการกระทำอย่างหนึ่ง อาจจะใช้ไม่ได้ในกลุ่มคนไข้ในโลกประเทศอีกอย่างหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยเราจะมีการสอนนะครับ มีการแชร์ความรู้เรื่อง knowledge management นะครับ ในกลุ่มพนักงานที่ดูแลคนไข้ ทั้งคุณหมอเราเองนะครับ ในทีมพยาบาล ทีมเภสัชสหวิชาศาสตร์สาขาวิชาชีพต่างๆ ทั้งหมดนะครับ นั่นก็คือจะเป็นการ transform ตัว operation ทั้งหมดในปีนี้ของเราครับ เพื่อประโยชน์ของคนไข้ของเราครับ
พี่ต้องบอกว่า innovation ทางการแพทย์นี่นะคะ เราไม่หยุดเลยครั้งหนึ่งเคยจำได้ไหมคะว่าเรารักษาต่อมลูกหมากโตด้วยไอน้ำวันนี้มี another version นะคะ เพราะจริงๆ โดยโดยโดยเทคโนโลยีบางอันมันมี limitation เช่น size ของต่อมลูกหมาก อันนี้เป็นตัวอย่างแล้วกันนะคะ ซึ่งนวัตกรรมอันใหม่อันนี้ก็จะ advance ซึ่งดีกว่าอันนั้นอีก ดีในแง่ของผลลัพธ์การรักษาและแน่นอนค่ะ คนไข้ไม่จำเป็นต้องนอนที่โรงพยาบาลนะคะ นั่นคือหนึ่งตัวอย่างที่เราจะมีในเรื่องของ medical innovation เข้ามานะคะ ในเรื่องของมะเร็ง จริงๆ อาจารย์โจอาจจะเสริมขึ้นก็ได้นะคะ นั่นเป็นเรื่องของการแพทย์เดี๋ยวอาจารย์กับอาจารย์พูดต่อได้ นี่ของพี่เองอาจจะอยากพูดในแง่ของ innovation ในแง่ของ service หรือ operation อย่างที่อาจารย์นิพัฒน์ได้เรียนไปแล้วนะคะ เราจะเอาเรื่องของ เอ ไอ เรื่องของเทคโนโลยีเข้ามา หรือกระทั่งพัฒนาบำรุงราษฎร์แอปพลิเคชันต่อยอดขึ้นไปนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะเห็นว่าทุกวันนี้มือถือเป็นปัจจัยที่ ห้า ในทุกๆชีวิตประจำวันนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ว่าในทุกๆวัยตอนนี้เริ่มใช้มือถือในการ access เข้าสู่การการบริการในทุกๆด้าน เราจะมีการพัฒนาต่อยอดบำรุงราษฎร์แอปพลิเคชันของเรานะคะ และนอกจากนี้เราก็จะมีการค้นหาแหล่งต่างๆ ซึ่งเป็นซอสของ Data ของคนที่มีโอกาสจะมาใช้บริการของบำรุงราษฎร์ การมีเทคโนโลยีทำให้โลกนี้แฟลตและแคบลง เราสามารถที่จะมั่นใจว่าเราสามารถที่ acquire ผู้ป่วยเข้ามาได้เพิ่มขึ้น อันนั้นในเชิงของ business ค่ะ
ครับในด้านการแพทย์นะครับ อย่างที่ที่คุณหลิงบอกนะครับว่าทางด้านโรคมะเร็งนะครับ
อืม
เราดูคนไข้โรคมะเร็งเยอะนะครับจากทั่วโลกนะครับ รวมทั้งคนไทยด้วยวิวัฒนาการทางการแพทย์ทางด้านมะเร็งเนี่ยมันไม่ได้อยู่เฉพาะที่ตอนนี้เราใช้เป็นยาคีโม ยา immuno หรือว่ายาพุ่งเป้านะครับ
อืม
ที่เราจะเริ่มในบำรุงราษฎร์นะครับ ก็คือการที่เราใช้ CAR T cell นะครับ
อืม
ซึ่งก็เป็นการที่เอาเม็ดเลือดขาวของเราเนี่ยออกมาแล้วก็ไป equip ด้วยอาวุธบางอย่าง เพิ่มจำนวนแล้วก็กลับเข้าไปในคนไข้นะครับ เพื่อรักษามะเร็งบางอย่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ innovation ที่ใหม่นะครับ ซึ่งตอนนี้ในทั่วโลกนะครับ ก็พุ่งมองมาที่ที่การทำ CAR T cell นะครับ ซึ่งอาจจะเจาะจงอยู่ในเฉพาะโรคมะเร็งทางเลือด แต่ตอนนี้ก็จะมีการขยายไปใช้ใน solid tumor นะครับมะเร็งอย่างอื่น อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งตัวอย่างนะครับ ที่ตอนนี้บำรุงราษฎร์ก็จะเริ่ม ไปใน direction นั้นแล้วก็จะเริ่มทำนะครับการทำ cancer vaccine นะครับ
อืม
เราก็กำลังจะเริ่มนะครับในเคสแรกของเรานะครับที่มาเป็น innovation ในการให้การรักษานะครับหรือว่าแม้กระทั่งในแง่ของการวินิจฉัยนะครับการที่เราทำ เครื่องสแกนนะครับก็อยู่ในระหว่างที่เรากำลังดูนะครับเครื่องสแกนชนิดใหม่ที่เราสามารถใช้เวลาเร็วมากนะครับเทียบกับเครื่อง
อืม
ซี ที สแกนณปัจจุบันที่มีอยู่แต่ที่สำคัญกว่านั้นอย่างที่บอกเราเน้นเรื่องความปลอดภัยของคนไข้นะครับเป็น
อืม
patient centric เพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว เครื่องตัวนี้มันทำให้คนไข้โดนรังสีน้อยกว่าเครื่องสมัยใหม่นะครับใช้สี contrast ที่ฉีดเข้าไปในปริมาณที่น้อยมากนะครับหรือว่าในคนไข้เด็กนะครับที่ไม่นิ่งนะครับจะต้องดมยาหรือว่าให้ยานอนหลับเราสามารถหลีกเลี่ยง พวกนั้นได้นะครับอันนี้ก็เป็น innovation ที่ที่บำรุงราษฎร์นะครับจะนำเข้ามาให้กับคนไข้ของบำรุงราษฎร์
ค่ะ
นี่ก็เป็นแค่บางตัวอย่างนะครับคงพูดทั้งหมดไม่ได้นะครับ
ค่ะ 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 พี่อยากเพิ่มเติมเรื่องของ เอ ไอ นะคะ อย่างที่เรียนให้ทราบในเรื่องของ Concept Longevity นะคะ หรือจริงๆเอาง่ายๆเลยคือการตรวจสุขภาพนะคะ ตอนนี้เราจะ plan ว่าปีนี้เราจะ launch ในเรื่องของ Advanced Check Up อะค่ะ เอา Simple เราตอนปัจจุบันเราทำได้แล้วคือ เอ็ม อาร์ ไอ ที่เราเห็นเนี่ยนะคะ ปัจจุบันเราสามารถ เอ็ม อาร์ ไอ สแกนทั้งตัวได้ อันนั้นเป็นการค้นหาเลยว่าเรามีความผิดปกติในอวัยวะไหนบ้าง นั่นคือตัวอย่าง แล้วก็จะมีอีกหลาย ๆ ตัวอย่างซึ่งเป็น Advanced Technology ด้านของการตรวจสุขภาพในอีกขั้นหนึ่งนะคะ อยากให้น้อง ๆ ติดตามค่ะ
สำหรับการรักษาที่มันเป็นนวัตกรรมนะครับ สมมติว่า โดยรวมเนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการให้การรักษาในแนวที่ มันจะ less invasive ฮะเป็น minimal invasive ในทุกๆด้าน อย่างเช่นว่าเกี่ยวกับทางด้านของ ของโรคหัวใจ จะมีการเหมือนกับเขาเรียก transcatheter ในการที่จะเปลี่ยนลิ้นหัวใจเมื่อก่อนต้องผ่าตัดไปเย็บใส่วาล์วต่อไปมันจะกลายเป็น ใส่สายเข้าไป แล้วก็นำวาล์วเข้าไปเปลี่ยนให้กับวาล์วเก่า ในแง่ของทาง ระบบประสาท แทนที่ว่าจะผ่าสมอง ก็อาจจะเป็นการเข้าไปในเส้นเลือด ส่งคอยเข้าไปอุดไอ้ส่วนที่มันโป่งพองในสมอง ในแง่ของทางด้านของ urology หรือระบบทางเดินปัสสาวะคุณหลิงพูดไปแล้วว่าเราใช้ระบบไอน้ำเข้ามาที่ทำให้ต่อมลูกหมากมันเล็กลง ในต่อต่อไปก็อาจจะมีเทคโนโลยีอันใหม่เข้าไปทำให้เกิด การ การอุดตันของท่อปัสสาวะเนี่ยมันดีขึ้นโดยที่ไม่ต้องผ่าตัดนะครับผ่าตัดเนี่ยเราเป็นมาตรฐานอยู่แล้วแต่เราจะมีเทคโนโลยีใหม่ๆซึ่ง จะให้คนไข้เนี่ยฟื้นตัวเร็วเจ็บปวดน้อยลง เทรนด์ไปจะเป็นทำนองนั้นเราก็จะนำเทคโนโลยีพวกนี้ครับ ใหม่ๆพวกนี้เข้ามาสู่บำรุงราษฎร์ของเรานะครับมันยังมีอีกหลาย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  field ของของ service ของเรานะครับที่แต่แนวโน้มจะเป็นทำนองนั้นครับ